อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเมนูคุกกี้ส้มมาฝากกันค่ะ วิธีทำ เทแป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะลงในภาชนะ ตามด้วยผงฟู และเกลือป่นเสริมไอโอดีน คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ ตีเนยสดชนิดเค็มและน้ำตาลไอซิ่งให้ส่วนผสมพอเข้ากัน เติมไข่ไก่ ตีพอเข้ากัน เติมส่วนผสมแป้ง ตีต่อจนส่วนผสมเข้ากันดี แบ่งส่วนผสมที่ได้เป็น2ส่วน ส่วนที่1เป็นสีขาว ส่วนที่2ใส่กลิ่นส้มและสีผสมอาหารสีส้ม คนผสมให้เข้ากัน รีดเนื้อคุกกี้สีขาวเป็นแผ่นบางเท่าๆกัน หั่นเป็นชิ้น นำเข้าแช่แข็งจนทรงตัวดี เตรียมไว้ คลึงเนื้อคุกกี้สีส้มเป็นท่อนกลม นำเข้าแช่แข็งจนทรงตัวดี ทาน้ำบางๆ วางแผ่นคุกกี้สีขาวตรงกลาง วางเนื้อเค้กคุกกี้สีส้มประกบ นำเข้าแช่แข็งจนทรงตัวดี นำออกมาหั่นครึ่ง และวางเนื้อคุกกี้สีขาวประกบด้วยชิ้นคุกกี้สีส้ม ทำแบบเดิมจนครบทั้ง4ด้าน นำเข้าแช่แข็งจนทรงตัวดี รีดเนื้อคุกกี้สีขาวและสีส้มออกเป็นแผ่นเท่าๆกัน วางคุกกี้ส้มลงบนเนื้อคุกกี้สีขาว ม้วนเป็นท่อนกลม และวางลงบนเนื้อคุกกี้สีส้ม ม้วนเป็นท่อนกลม นำเข้าแช่แข็งจนทรงตัวดี หั่นคุกกี้ส้มเป็นชิ้นขนาดเท่าๆกัน วางลงบนถาด อบที่อุณหภูมิ 350 องศาฟาเรนไฮต์ ประมาณ 10 นาทีหรือจนกระทั่งสุกดี พักไว้จนเย็นสนิท จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู คุกกี้ส้ม แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัว ก็อร่อยกันได้แล้วล่ะค่ะ